สวัสดีครับ สำหรับท่านที่ได้ติดตามรับชม YouTube นะครับใน ช่วงนะครับของ เดือนนี้นะครับหรือวันที่1กรกฎาคมนะครับ2565นะครับมีฤกษ์นะครับที่ผมอยากจะขอแนะนำสักหนึ่งฤกษ์นะครับถือว่าเป็นมหามงคลฤกษ์อันดียิ่งก็ว่าได้เป็นฤกษ์ที่นานๆจะมีสักทีหนึ่งนะครับ ไม่ได้ปรากฏบ่อยๆคือในหลักโหราศาสตร์เนี่ยคำกรเขาก็เขียนอยู่แล้วนะครับ7ดาวรายระยับก็แปลว่ามีดาวเรียงกันต่อเนื่องกันทุกราศีนะครับติดต่อกัน7ราศีจะอยู่ตรงไหนก็ได้แต่ขอให้ติดกันนะครับพอเขาอยู่ติดกันครบ7ราศีจะเหมือนเป็นครึ่งวงกลมดังนั้นในหลักโหราศาสตร์เราเลยเรียกว่าเกณฑ์มาลัยโยคหรือเกณฑ์พระจันทร์เสี้ยวเหมือนเสี้ยวของพระจันทร์นะครับเราก็เลยถือว่ากฎเกณฑ์นี้เป็นกฎเกณฑ์ที่ดีในการใช้ในเรื่องของฤกษ์ไม่ว่าจะเป็นนะครับแต่งงานก็ได้เด็กคลอดก็ได้นะครับเปิดกิจการนะครับออกบ้านออกรถสถาปนาพระชัยมงคลล้วนแล้วแต่เป็นฤกษ์ที่ดีหมดในช่วงเดือน มิถุนากับกรกฎานะครับช่วงปลายเดือนเนี่ยกับต้นเดือนเนี่ยจริงๆมันมีดาวแบบนี้ค่อนข้างจะ7ราศีอยู่พัวพันเหมือนกันแต่ว่าที่ผมแนะนำที่สุดนะครับก็คือช่วงของ1กรกฎาคม2565นะครับสาเหตุเพราะเรารอดาวจันทร์นะครับช่วงปลายเดือนวันที่30เนี่ย ดาวจันทร์เขาเริ่มมาช่วงสายๆและเขาก็อยู่ถึงวันที่2กรกฎาคมมันอยู่ประมาณ2วันนิดๆนะครับแต่วันศุกร์ที่1กรกฎาคมถือว่าเป็นวันที่ดีที่สุดเพราะฤกษ์บนและฤกษ์ล่างนะครับ ของตัวฤกษ์มันปลอดก็แปลว่ามันปลอดภัยไม่ติดเสียเลยนะครับ ในหลักโหราศาสตร์เนี่ยมีทั้งหมด12ราศีนะครับ ดาวที่เป็นเกษตรหรือตำแหน่งมั่นคงนะครับ มันก็มีอยู่2เรือนพัวพันกันไปนะครับเริ่มตั้งแต่ดาวราศีกรกฎคือดาวพระจันทร์อันนี้ได้เกษตรตำแหน่งที่ดีมากนะครับดวงที่1ต่อมาราศีมิถุนมีดาวพระพุธนะครับเป็นดวงที่2ที่ได้ตำแหน่งเกษตร ดาวราศีที่3คือดาวพระศุกร์นะครับก็คือราศีพฤษภก็ได้ตำแหน่งเกษตรอีกอันนี้เราเรียงไปก่อนนะครับราศีเมษก็คือดาวอังคารเป็นเกษตร ราศีมีนดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรตอนนี้คุณได้เกษตรถึง5ดวงแล้วก็ราศีมังกรดาวพระศุกร์เป็นเกษตรเท่ากับว่าคุณได้เกษตร6ดวงแล้วนะครับจากเดิมโหราศาสตร์ที่มีเจ้าเรือนทั้งหมด8ดังนั้นคุณได้6ผมว่านี่ 80% แล้วนะครับถ้าพูดถึงดวงดาวแต่12ราศีนั้นนะครับ มีทั้งหมด12ราศีแต่ว่าภพเรือนที่เป็นเจ้าเรือนเกษตรหรือว่าได้ตำแหน่งที่มั่นคงหรือบ้านตัวเองเนี่ย จะมีดาวพฤหัสดาวพุธดาวอังคารดาวศุกร์มีอยู่4ดวงหลักๆภาพกว้างที่เขาจะมีอยู่2เรือนนะครับดังนั้นเนี่ยที่อธิบายไปเบื้องต้น นั่นแปลว่า ตัวของดาวพระพุธที่ได้เกษตรราศีมิถุนเขาควบกันไปด้วยนะครับดาวของพระศุกร์ที่เป็นเกษตรราศีพฤษภเขาควบตุลไปด้วยดาวพฤหัสบดีที่ได้เป็นเกษตรราศีมีนเขาควบธนูไปด้วย ดาวอังคารที่เป็นเกษตรราศีเมษเขาควบพิจิกไปด้วยเท่ากับว่าคุณได้8ราศีนะครับประกอบกับดาวของพระจันทร์ราศีกรกฎที่เรารออยู่นะครับช่วงต้นเดือนที่กล่าวไปเป็น9ราศีและดาวพระเสาร์โคจรเป็นเกษตรเท่ากับ10ราศีจาก12ราศีคุณได้ตำแหน่งเป็นเกษตรถึง10นะครับหรือดวงดาวถ้านับเป็น8ดวงที่มีเกษตรคุณได้6ตัวของเกษตรเนี่ยในหลักโหราศาสตร์เขาบอกว่าเปรตออกซึ่งพื้นฐานว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมอง แปลว่าคุณมีความมั่นคงคุณมีความสมบูรณ์คุณมีความยาวนาน ถ้าหากว่านะครับเป็นไปได้เนี่ยผมว่าอยากจะแนะนำเพราะดวงเป็นเกษตรแล้วได้พฤหัสกับได้เสาร์มาด้วยเนี่ยมันนานนะครับกว่าเสาจะเป็นเกษตรก็30ปีครั้งหนึ่งกว่าพฤหัสบดีจะเป็นเกษตรก็แน่นอนก็12ปีและรอบนี้ดันได้จันทร์เสี้ยวควบคู่กันไปผมว่าเป็นในโจทย์ทิศทางที่ดีและเป็นมหามงคลที่ดียิ่งนะครับจึงเป็นเรื่องที่ขอแนะนำในหลักโหราศาสตร์ก็จะมีกล่าวว่าอีกลัคนาอยู่ราศีนะครับถ้าอยู่ราศีกรกฎเฉพาะวันนี้นะครับเขาก็เรียกว่านำพลถ้าเกิดอยู่ราศีเมษเขาก็เรียกว่าคุมพลแต่ถ้าเกิดอยู่ราศีมังกรเขาก็เรียกว่าขับพลคุณก็สามารถลงลัคนาได้ทั้ง3จุดด้วยกันนะครับก็เป็นกฎเกณฑ์พิเศษทางโหราศาสตร์ก็เลยเป็นฤกษ์ที่ดีนะครับเพราะฤกษ์บนหรือนพดลและฤกษ์ล่างภูมิดลมันไม่เสียเลยไม่โดนตัวของ ฤกษ์ที่เสียหายนะครับ อันนี้ ถือว่าเป็นมหามงคลฤกษ์อันดียิ่งก็สุดแท้แล้วแต่คุณจะไปทำการมงคลใดๆนะครับหรือใครที่อยากจะทราบเรื่องรายละเอียดนะครับก็สามารถทักทายหรือคอมเมนต์กันเข้ามาหรือติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเราก็จะได้ให้ฤกษ์มงคลของคุณไปแต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งคือวันนั้นตรงกับวันศุกร์ดังนั้นนะครับใครที่เกิดวันอาทิตย์ ต้องทำใจนิดหนึ่งเพราะดาวศุกร์นะครับหรือวันศุกร์เป็นกาลกินีแก่ดวงชะตา ต้องงดใช้ฤกษ์นี้เสียนะครับถึงแม้ฤกษ์ดีเพียงใดเราก็ควรจะงดนะครับผมเว้นแต่มีความจำเป็นจริงๆเช่นเด็กจะคลอดแล้วมันเบรกไม่ได้อั้นไม่ได้อย่างเงี้ยค่อยอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องให้ผู้มีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญมาวางให้นะครับแต่เนื่องจาก ตัวของผมนะครับ ได้อยู่กับอาจารย์ที่เชี่ยวชาญเรื่องของฤกษ์มานะครับอย่างเช่นอาจารย์พัฒนาก็ได้สอนพวกกฎเกณฑ์พวกนี้มาให้ดังนั้นจึงเป็นฤกษ์ดีที่อยากจะมาขอแนะนำคนที่ติดตามนะครับ YouTube ของผมว่ามีฤกษ์ที่ดีปรากฏอยู่ เป็นฤกษ์ที่หาได้ยากผมว่านานมากนะครับกว่าจะมีแบบนี้สักครั้งหนึ่ง ถ้าใครจะนำไปใช้ผมก็ยินดีนะครับส่วนข้อห้ามต่างๆผมก็ได้บอกไปหมดแล้วนะครับหรือลัคนาแนะนำผมก็ได้แนะนำลัคนาไปแล้วนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับ อันนี้ก็คือบทสรุปสั้นๆของฤกษ์จันทร์เสี้ยวนั่นเองนะครับผม